สวัสดีครับ ในclip นี้นะครับก็จะมาแนะนำว่าเมื่อเรามีห้องเรียนออนไลน์นะครับที่ใช้ในการสอนหรือว่าการเรียนผ่านโซเชียลมีเดีย Facebook แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะ upload clip วิดีโอนะครับเราจะทำอย่างไร หรือถ้าเราอยากมีclip วิดีโอในเครื่องแล้ว อยาก upload ขึ้น YouTube ทำอย่างไรนะครับ หรือว่าเราจะเอาclip ต่างๆ มาโพสต์ในห้องเรียนของเรามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ก็จะมาแนะนำกันในclip นี้เลยนะครับ อันดับแรกจะขอแนะนำวิธีการ upload clip ขึ้น YouTube นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเราก็เปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็เข้าบัญชี Gmail ของเราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาคลิกที่แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ 9 จุด แล้วก็เลื่อนลงมาเราก็จะเห็นคำว่า YouTube นะครับ คลิกลงไป จากนั้นนะครับจะสังเกตเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ เวลาเอาเมาส์ชี้จะมีคำว่าสร้างนะครับ ให้คลิกลงไป1ครั้ง และเลือกเมนูที่ชื่อว่า upload วิดีโอนะครับ คลิกลงไป จากนั้นนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ลูกศรตรงนี้ให้เลือกไฟล์ที่จะ upload นะครับแล้วก็คลิกเลยนะครับ เลือกไฟล์ที่จะ upload แล้วให้ทำการคลิกเลือกนะครับ clip วิดีโอที่เรามีอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับในที่นี้ผมก็จะ อัพclip นี้นะครับ กดปุ่ม Open นะครับ เสร็จแล้วเราก็รอสักครู่นะครับ ทีนี้ในการตั้งชื่อclip ที่เรา upload นะครับ เราสามารถที่จะมาแก้ไขหรือว่าตั้งชื่อใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของคำอธิบายนะครับ เราสามารถที่จะอธิบายว่าclip ของเรานี้พูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับในที่นี้เราก็จะลองใส่เข้าไปสักเล็กน้อยนะครับ การจัดการเรียน การสอนด้วยโซเชียลมีเดียโดยการสร้างกลุ่มห้องเรียนใน Facebook ประมาณนี้นะครับ เป็นการอธิบายว่าclip ของเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะครับ จากนั้นในส่วนตรงนี้จะมีคำว่าแท็กนะครับ แท็กก็คือคำค้นหรือว่า keyword นะครับ เวลาคนค้นหานะครับ เขาจะค้นหาคำว่า Facebook เงี้ยเราก็ใส่แท็กลงไปอย่างนี้นะครับ หรือว่าพิมพ์คำว่ากรุ๊ป นะก็เป็นแท็กนะครับหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ ก็บอกว่ากลุ่มอย่างเงี้ยนะครับเพียงคำว่ากลุ่มลงไปนะครับเป็น keyword หรือว่าคำค้นให้คนอื่นสามารถ เห็น clip ของเรานั่นเองนะครับทีนี้ กำหนดภาพขนาดย่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับภาพหน้าปกนะครับเวลาเรามีclip แล้วเวลาที่คนอื่นเห็นclip เราหน้าแรกเนี่ย เราอยากให้เห็นเป็นภาพอะไรเราก็สามารถที่จะไปใช้นะครับ โปรแกรมสร้างภาพเช่น Photoshop หรือว่า PowerPoint นะครับสร้างเป็นภาพหน้าปกขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับเพื่อจะ upload ภาพนะครับในที่นี้ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับ ผมก็จะไปเลือกภาพหน้าปกขึ้นมานะครับ กดปุ่ม Open อย่างนี้ครับก็จะเป็นการ upload ภาพหน้าปกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ 95% นะครับเราต้องรอให้ครบ 100% ก่อนนะครับเราถึงจะ กดปุ่มเผยแพร่ได้นะครับตอนนี้เราก็รอสักครู่นะครับ ทีนี้นะครับกรณีที่นะครับเราไม่ upload ขึ้น YouTube เราสามารถที่จะ upload ขึ้นโดยตรงใน Facebook ได้ไหมได้เลยเหมือนกันนะครับโดยเราเข้ามาในกลุ่มห้องเรียนของเรานะครับ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ครับ คลิกลงไปนะครับแล้วก็จะมีคำว่ารูปภาพวิดีโออย่างนี้นะครับเราก็คลิกลงไป จากนั้นเราก็ไปเลือกclip วิดีโอของเรานะครับที่มีอยู่ในเครื่องแล้วก็กดปุ่ม Open อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพิมพ์ข้อความลงไปตรงนี้นะครับ ว่าวิดีโอนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือเราจะบอกผู้เรียนนะครับว่า หลังจากที่ดูclip นี้ให้นักเรียนทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อนะครับเรา จัดการตรงนี้เรียบร้อยเราก็กดโพสต์ได้เลยนะครับใน Facebook แล้วก็กดโพสต์ได้เลย มันก็จะขึ้นกำลังประมวลผลนะครับ ทีนี้นะครับกลับมา ฝั่ง YouTube บ้างนะครับเมื่อเรา upload clip วิดีโอมาเรียบร้อยนะครับถ้าเรามีภาพหน้าปกมันก็จะแสดงภาพหน้าปกขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีนะครับมันก็จะ สุ่มภาพตัวอย่างมาโชว์ตรงนี้ว่าเราต้องการให้ภาพไหนเป็นภาพหน้าปกนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้สำเร็จแล้วนะครับเราต้องการนะครับให้คนอื่นเห็นเราต้องเผยแพร่ก่อนนะครับเราก็คลิกลงไปนี้หนึ่งครั้งเผยแพร่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อทำการเผยแพร่แล้วนะครับเราก็คลิกตรงนี้นะครับคลิกขวาคัดลอกนะครับเพื่อจะเอาลิงก์นี้ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น LINE เป็น Face นะครับหรือเราจะคลิกตรงนี้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ เอาไปใส่ในบล็อกก็ได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการคัดลอกตรงนี้เสร็จนะครับเราก็ ถ้าเราจะเอามาโพสต์นะครับใน Facebook นะครับตอนนี้ก็น่าจะซ้ำซ้อนนะครับเพราะว่ากำลัง upload ตรงๆขึ้นมานะครับไม่ผ่าน YouTube นะครับ ในการนำลิงก์นะครับจาก YouTube เราสามารถที่จะนำลิงก์ที่เราอัพขึ้นเองไปโพสต์ในห้องเรียนได้ หรือนะครับเราจะไปเปิดclip นะครับ จาก YouTube ลองขึ้น YouTube อีกสักหน้าหนึ่งนะครับ เปิด YouTube ขึ้นมาอีกสักหน้าหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไป ดูว่าเรามีสื่ออะไรนะครับที่เราจะเอาไปโพสต์ในห้องเรียนนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็ Copy ตรงนี้นะครับคลิกขวาคัดลอกตรงนี้ แล้วก็นำไปโพสต์หรือว่านำไปวางในห้องเรียนใน Facebook ของเราได้นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ในการ upload clip ขึ้น YouTube แล้วก็นำลิงก์ไปโพสต์ในห้องเรียนนะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับตอนนี้ก็จะขึ้นว่าวิดีโอของคุณพร้อมให้รับชมแล้วนะครับเรามาดูกันว่าจะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับ ทีนี้ก็ตรงนี้เสร็จแล้วก็น่าจะปิดได้นะครับเราก็มาดู สักครู่หนึ่งนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี clip วิดีโอที่เรา upload ขึ้นมาตรงๆนะครับจาก เครื่องของเราขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับสามารถเล่นได้แล้วแต่ถ้าเราจะเอาลิงก์นะครับ ลิงก์ที่เรา upload ตรงนี้นะครับเราคัดลอกมา เราจะมาวางแล้วก็คลิกลงไปตรงนี้ก็ Ctrl V นะครับหรือคลิกขวา Paste ลงไปก็ได้นะครับ ก็จะมีวิธีการเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็สามารถที่จะลบออกได้นะครับแล้วก็ พิมพ์อะไรลงไปตามที่เราต้องการได้เสร็จแล้วก็กดโพสต์ได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นความแตกต่างนะครับว่าระหว่างนะครับการอัพขึ้น Facebook ตรงๆนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับหรือถ้าเรานะครับอัพจาก เอาลิงก์จาก YouTube มาวางก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือวิธีการนะครับนำ clip วิดีโอนะครับมาจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนหรือว่าในกลุ่มเรียน Facebook นะครับ ไปลองฝึกทำกันเลยนะครับพบกันใหม่ใน clip หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ